กลับเข้ามาช่วงที่ สาม ของ Most News ค่ะ คุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ ได้เวลาไปติดตามภาพยนตร์ที่เข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ นะคะ เรื่องนี้มาแรงเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับ
มากทีเดียว
Transformers สี่ นั่นเองค่ะ มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์นะคะ เราไปติดตามกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ กับ Most No Vocab นะคะ ในช่วง Most Variety ค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมกับภาพยนตร์อภิมหาภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี สองพันสิบสี่ ค่ะกับ
ครับ
Transformers สี่ นะคะ มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์ค่ะ ซึ่งก็ได้ผู้กำกับท่านเดิมนะคะ ไมเคิลเบย์มากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีนักแสดงค่ะมากฝีมืออีกหลายท่านเลยมาร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วยนะคะ อย่างอาจารย์วิชัยค่ะ คุณผู้ชมค่ะอาจารย์แอบกระซิบมาบอกว่าไปติดตามดูเรื่องนี้มาถึงสองรอบแล้ว
ฮะ ครับ ไม่บ่อยครั้งนักที่จะยอมดูภาพยนตร์ถึงสองครั้งนะครับในเรื่องเดียวกันแต่ว่าการดูสองครั้งนี้จะมีความต่างกันอยู่คือครั้งแรกไปดูในรูปแบบปกติครั้งที่สองนี่ไปดูลักษณะของ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ทรี ดี คือสามมิติ
มันต่างกันยังไงคะอาจารย์คะ
มันต่างกันแน่นอนครับโดยเฉพาะเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ใช้เทคโนโลยีทางด้านกราฟิกนี่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับเราดูแล้วเราสนุกสนานตื่นเต้นยิ่งพอดูระบบสามมิติมันลอยมา
อื้อฮือค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมครับโอ้ต้องต้องคอยลุ้นอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ คือได้เห็นได้เห็นการต่อสู้ของเหล่าหุ่นยนต์ต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องเลยครับแล้วก็บอกว่าเรื่องของพล็อตเรื่องก็ดีนะครับตัวแสดงก็ดีนั้นใครที่ติดตามสามภาคแรกมา
ค่ะ ค่ะ
ลืมไปซะ
อา
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงกันหลายๆอย่าง
ค่ะ ต้องฟังอาจารย์เล่านิดนึงค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้เลยแต่เขาบอกว่าเข้าฉายเพียงแค่สัปดาห์แรกนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ครบ
ครับ
เจ็ด วันพอดีเนาะรายได้นี่ทะลุเป้ามากเลยใช่ไหมคะ
อืม กวาดไปสองร้อยล้านแล้วนะฮะสองร้อยล้านบาทไทยนะครับก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มแรงที่มาแซงหลายๆเรื่องที่ก่อนหน้านี้ฉายกันไปนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
Transformers นั้นเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แนวไซไฟที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยนะครับน้องนุ่มครับโดยส่วนตัวชอบภาพยนตร์แนวนี้หรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ ชื่นชอบมากค่ะ เพราะว่าเราจะได้เห็นนะคะในเรื่องของ เอ่อ เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวนะคะ
ใช่
จากคุณผู้ชมได้เห็นภาพเนี่ยนะคะ คือเราจะได้เห็นค่ะในส่วนของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างหุ่นยนต์แล้วก็มนุษย์ด้วย
ครับ
ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ฮะ มันก็จะมีการเล่าที่มาที่ไปของการกำเนิดโลกอะนะครับหรือว่าเรื่องของการสูญพันธุ์ในยุคไดโนเสาร์ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้บอกว่าโอ้หลายๆคนเรียนมาหรือว่ารู้มาว่าไดโนเสาร์เป็นยุคที่ถูกอุกกาบาตใช่ไหมฮะถึงสูญพันธุ์แต่ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้บอกว่าเป็นฝีมือของเอเลี่ยน
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้น
เออค่ะใช่ เพราะเขาบอกว่าคือสำหรับพล็อตของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดูๆไปแล้วเนี่ยก็คล้ายกับโครงเรื่องของ
ครับ
Jurassic Park ในภาคแรกอยู่เหมือนกัน
อ๋อ อ่าเราก็จะได้เห็นอ่าไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์โลกล้านปีที่เป็น robot นะฮะเป็นหุ่นยนต์นะฮะนึกออกไหมครับหน้าตามันก็แปลกๆดีนะนะฮะแต่ว่าอย่างที่เรียนก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เทคโนโลยีนะครับเรื่องของกราฟิกเนี่ยอยู่ในขั้นเทพเลย
อาค่ะ ค่ะ
เพราะว่าภาพต่างๆที่ปรากฏขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแปลงร่างจากรถยนต์ธรรมดานะฮะโดยเฉพาะอย่างกรณีของการที่เขาจะต้องมีวิธีการในการที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดูดรูปแบบรถใหม่ๆมานะฮะตอนออกมานี่นะฮะออปติมัสนะครับแบบโซมมากเลยนะฮะเพราะว่าไปอยู่ในโรงภาพยนตร์เก่าๆนะฮะก็คือพระเอกของเรานี่ก็ไปหาเจอในโรงภาพยนตร์แห่งนั้นนะฮะท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าถูกตามล่าโดยมนุษย์แล้วก็มีการร่วมมือกับพวกต่างดาวอีกเหมือนกัน
อา ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะคือหมายความว่า
นะฮะ
ถ้าเกิดอยากจะเป็นหุ่นยนต์ที่มีความสุดยอด เป็นหุ่นยนต์ที่เจ๋ง ๆ จะต้องไปเลือก
ฮะ
เอ่อ โมเดลของรถใช่ไหมคะเลือกรูปแบบของรถที่มีความทันสมัย
ครับ คือคือ อันนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะเป็นคำถามด้วยเหมือนกันแต่ว่าโดยหลักการแล้วนะครับก็คือว่าเราจะคุ้นเคยในส่วนของเอ่อที่เขาเรียกกันว่าออโตบอทแล้วก็ดีเซปติคอนนะฮะก็จะเป็นพวกดีกับพวกร้าย
อา ค่ะ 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 อืม
ว่าง่ายๆนะครับในเรื่องนี้ภาคนี้นั้นเรียกว่าพระเอกของเรานะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นออโตบอทเนี่ยนะฮะเขาต้องซ่อนตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถูกทำลายโดยมนุษย์นะฮะ
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยนะครับพอเรียนรู้ว่าในยุคของ Transformer นั้นมีอะไรที่น่าสนใจเขาก็ไปลอกเลียนแบบแล้วก็ไปพัฒนาต่อนะฮะมันเลยทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้นั้นเรียกว่าฝีไม้ฝีมือนี่สูสีเลยนะฮะแต่ก็สู้ของต้นฉบับไม่ได้
ค่ะ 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 อา
เพราะว่าในส่วนของ Bumblebee แล้วก็พรรคพวกเนี่ยนะครับครั้งนี้ฝั่งของพระเอกเนี่ยมีไม่เยอะตัวแต่ว่าฝีมือนี่สู้เขาได้เลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ อ้อ หลาย ๆคนที่ที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาเนี่ยนะคะก็บอกว่า
นะสนุกสนุก ครับ
คือให้คะแนนเนี่ยนะคะ สิบ ดาวเต็มเลย
สิบเลยเหรอครับ
คือสนุกมากนะคะแล้วก็
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะต้องเตรียมตัวสักนิดหนึ่ง เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เวลาในการรับชมค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันสามชั่วโมง
ฮะ ประมาณสักสามชั่วโมงถูกต้อง
มีหนังตัวอย่างฉายอีกก็ประมาณ สาม ชั่วโมงนิด
ครับนะฮะแต่ถามว่าคุ้มไหมถ้าหากว่าเรามองในมุมของการที่ได้เห็นพัฒนาการของการสร้างภาพยนตร์ในยุคนี้แล้วผมถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าหนังสมัยนี้นั้นเรียกว่าลงทุนกับเทคโนโลยีมากกว่าลงทุนไปกับการสร้างฉากอื่นๆนะฮะแล้วก็มีการถ่ายทำที่ประเทศฮ่องกงด้วย
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ้อค่ะ
นะฮะหวังว่าสักวันนะฮะจะมาถ่ายทำที่เมืองไทยของเรา
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งฉากสำคัญที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้
นะครับ
แล้วก็มีความหวังนะคะว่า
ใช่
ประเทศไทยของเราจะเป็นฉากสำคัญที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นเดียวกัน
แล้วถ้าหากว่าถามว่าได้อะไรจากการไปชมไม่ว่าหนึ่งรอบหรือสองรอบก็คือได้วิสัยทัศน์ได้วิธีการมองอะไรใหม่ๆมองว่าโลกใบนี้นั้นมันมีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีเพื่อนจากต่างดาว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
นะฮะมาเป็นทั้งผู้สร้างหรือผู้ทำลาย
ค่ะ
แล้วเป็นไปได้หรือไม่ที่มนุษย์จะประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่
ค่ะ
บางคนอาจจะมองว่าเหนือความสามารถของมนุษย์ไปด้วยซ้ำเห็นไหมฮะ
อื มค่ะใช่ค่ะ อย่างเรื่องของการประดิษฐ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจากที่เราเคยมีการนำเสนอข่าวใน
อืม
Most News ของเรามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเราได้เห็นค่ะว่ามีการนำเอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีรวมถึงการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกของเราอย่างมากมาย
ครับ
ต้องบอกว่าบางนวัตกรรมเป็นนวัตกรรมที่แปลก
ใช่
แปลกใหม่ แต่ว่าสามารถใช้งานได้จริง คือเรายังไม่คาดคิดเลยนะคะว่าจะเกิดขึ้นบนโลกนี้ได้
ทุกสิ่งอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นมนุษย์นี่ไม่ธรรมดานะครับถ้าหากว่าคิดแล้วสร้างสรรค์อะไรก็ตามที่ทำขึ้นมาย่อมเป็นประโยชน์แน่นอนทีเดียว
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมค่ะว่าเอ่อเรามีความทันสมัยเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วเนี่ยนะคะ
นะครับ
อย่าลืมที่จะหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บนเดียวเออคนเดียวบนโลกใบนี้
ใช่ ถูกต้องทีเดียวนะครับเอาละฮะในช่วงนี้เราคงจะมีคำถาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะฝากกับคุณผู้ชมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูถ้ามีเวลาว่างไปดูแต่ถ้าใครที่ดูแล้วก็คงจะตอบคำถามได้
ค่ะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะจบ Most News ของเรานะคะ
อ่ะงั้นเลยนะฮะ ดีครับ
ถามคุณผู้ชมค่ะคำถามประจำสัปดาห์นะคะ จาก Transformer สี่ ค่ะ ถามว่าหุ่นยนต์ใช้เทคโนโลยีในการแปลงร่างเป็นรถยนต์นะคะด้วยวิธีการใด
อืม ครับ
เอ็ม เอ็น หนึ่ง ค่ะ ใช้การสแกนรูปรถยนต์และ
ครับ
เอ็ม เอ็น สอง ใช้การถ่ายรูปรถยนต์ร่วมสนุกกันผ่าน
เออ
เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ส่งข้อความครั้งละ สาม บาทนะคะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากค่ะ
ครับ มาลุ้นบัตรชมภาพยนตร์นะฮะในเครือเมเจอร์กันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูนะฮะว่าในแต่ละสัปดาห์ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ
ค่ะ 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 ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมาก ขอบพระคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex ด้วยค่ะเอาละค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้า Most Issue ค่ะ เราก็มีสกู๊ปดีๆนะคะ เกี่ยวกับอพวช ค่ะ มีการจัดทำคาราวานวิทยาศาสตร์นะคะ ไปให้ความรู้กับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศเลย อย่างครั้งนี้ที่เราจะคุยกันที่จังหวัดแพร่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันพักกันสักครู่ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่อง Transformers สี่ หุ่นยนต์ใช้เทคโนโลยีใดในการแปลงร่างเป็นรถยนต์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง ใช้การสแกนรูปรถยนต์ เอ็ม เอ็น สอง ใช้การถ่ายรูปรถยนต์ เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบว์ลิ่งจากทาง Major Cineplex สอง รางวัล รางวัลละ สอง ใบ